สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนเด้อค่ะเมื่อนี้ออกมาให้มาหน้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อัน มาเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่อยู่ไฮ่อยู่นาบ่อืดบ่อยากแนวอยู่แนวกินดิ อีสานบ้านเฮานี่ ฤดูกาลนี่ผลไม้หลายหลายพี่น้องเอ้ย อันบักเขียบอยู่ไฮ่อยู่นาแล้วเบิ่งแหน่มันมีแต่หน่วยตาตีๆงามงามแต่อ่อนซ้อนบ่ข่อยละมาอ่อนซ้อนแถโอ้ยเนาะ อีพ่ออีแม่เอ้ยข่อยมาอ่อนซ้อนแต่บักฮง บักฮงเนี่ยปลูกไว้ข้างสาเต็มอยู่บ่ได้เว้าโพดเด้บักฮงย่อยย้ำยางอยู่ บักเขียบักแข้งก็มี ป้าอ้อยนี่ก็ปลูกแบบ ใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ เนี่ยพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์โอ้ย ข่อยอ่อนซ้อนงามอีหลี อ้อยก็งามมีแต่คนมีแต่แนวงามงามบักฮงบักหอยโอ้ยอ่อนซ้อนหน่วยบักฮงแหมอีสานเฮาบ่แห้งบ่แล้งเด้ อีสานเฮาอุดมสมบูรณ์เด้อค่ะมีสีเขียวขจีนี่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะฤดูกาลนี้หน้าฝนแห้งบ่อึดแนวอยู่แนวกิน นี่ล่ะเหตุผลที่อยากขึ้นมาอยู่บ้านอยู่ซองเฮากับเพราะว่าของอยู่ของกินน่ะเฮาพอได้อยู่ได้กินคำว่าพอเพียงนี่ล่ะปลูกอะไรที่เรากินได้เนาะ บ่อึดบ่อยากเด้นี่บักเขียบบักเน่ล่ะเพีย โอ้ยบักเขียบสุกคาต้นเด้อค่ะนี่ แซ่บหวานบักสิบักเขียบสุกคาต้นแล้วเบิ่งอันแม่ตองสิพาไปเบิ่งบักอือบักแตงบักเขียบักแข้งพี่น้องเอ้ยอยากให้เบิ่งความอุดมสมบูรณ์พอได้อยู่ได้กินอยู่ดิน้ำบ้านบ้านเฮานี่ก็ได้ โอ้เอา โอ้ย อ่อนซ้อนบ่คะอ่อนซ้อนบ่บักอือบ่แม่นหน่วยน้อยๆ หน่วยใหญ่อีหลีมื้อแลงก็สิได้เอาไป เฮ็ดแนวอยู่แนวกินนั่นล่ะค่ะนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเฮาเด้อนี่พอได้อยู่ได้กินอยู่ อุดมสมบูรณ์ความเขียวขจีมีฟ้ามีฝนนี่ล่ะอีสานบ่แห้งบ่แล้ง จะแม่นดีจะแม่น อุดมสมบูรณ์คักซะพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะมาเบิ่งเอาเนี่ย คลิปนี้แม่ตองฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะสิมาทักทายกัน มื้อหน้าสิมาทักทายกันใหม่ค่ะมื้อนี้เอาความ เอ่ออาหารการกินบ้านเฮามานำเสนอมาให้เบิ่งให้แยง มาให้พ่อพ่อแม่แม่ได้รับชมได้รับเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามคลิปวิดีโอให้แม่ตองขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ